วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับโรคหนึ่งที่เรียกว่าโรคตาปลานะครับโรคตาปลาเนี่ยเป็นโรคที่เกิดจากเราใส่รองเท้าที่คับแน่นเกินไปเสียดสีเกินไป หรือการกดทับที่มากเกินไปหรือบ่อยๆครับจึงทำให้เนื้อเยื่อหรือผิวหนังส่วนนั้นนะครับมีการหนาตัวขึ้นครับจึงทำให้เกิดเป็นก้อนหรือผิวหนังที่มันแข็งครับสังเกตได้ง่ายครับเมื่อเราเป็นปุ๊บเนี่ยเวลากดมันจะเจ็บนะครับแล้วหูดล่ะไม่เหมือนตาปลาเหรอ หูดกับปลาต่างกันยังไง ส่วนหูดเองจะไม่เหมือนกันครับ หูดเนี่ยเกิดจากการที่ผิวของเรานะครับไปติดเชื้อไวรัสมาครับทำให้ผิวตรงนั้นนะครับเป็นติ่งเนื้อหูดออกมาครับ วิธีการนะครับในการป้องกันไม่ให้เราเป็นตาปลานะครับ ตาปลาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วครับว่าเกิดจากการเสียดสีใช่ไหมดังนั้นข้อแรกครับก็คือต้องรักษาเท้าให้สะอาดครับ การรักษาเท้าเนี่ยป้องกันการติดเชื้อพวกเชื้อราครับหรือเชื้อโรคต่างๆนะครับ อันที่2นะครับก็คือไม่สวมใส่รองเท้าที่รัดแน่นจนเกินไปนะครับ คือสวมใส่ให้สบายนั่นเอง ถ้าหากเรารัดแน่นเกินไปก็ทำให้เกิดการเสียดสีทำให้เกิดตาปลาขึ้นได้ง่ายครับ อีกข้อหนึ่งครับ ถ้าหากว่าเราเองเนี่ยเป็นคนที่ต้อง นั่งหรือต้องมีการเสียดสีบ่อยๆ ผมแนะนำว่าควรที่จะบำรุงเท้าด้วยครีมหรือโลชั่น จะดีครับเพราะป้องกันไม่ให้เกิดตาปลาเกิดขึ้นครับ